全力を出します。あなたはいい人みたいですね。お帰りなさいませ。あれ。
อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วนะ โอเค วันนี้เช่นเคยนะ เราจะมาอัปเดต patch ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายนกันนะ โดยวันนี้นะ มีตัวละครใหม่นะก็คือเคียวกะจังนะครับเคียวกะจัง นี่เลยนะน้องน่ารักนะน้องน่ารัก โอเค เราไปดูความสามารถของน้องเคียวกะกันก่อนดีกว่านะ อ่ะสำหรับน้องเคียวกะนะครับ น้องเป็น role ของ Attacker นะครับ เป็นDamage Dealer นะครับ เป็นเป้าเดี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นคนละ role กันกับ ตัวของอานาแล้วก็ ฮาซึเนะกับแล้วก็แคลด้วยนะ ซึ่งพวกนั้นจะเป็นตัว damage หมู่นะครับ แต่ว่า เคียวกะจะเป็น attacker ที่เป็น damage เดี่ยวเนาะ โดย Union Burst ของน้องก็คือสร้าง damage แก่ศัตรูตรงหน้านะครับ แบบสูงมากนะแบบสูงมากนะครับ โอเค ต่อไปก็จะมี skill ทำ damage ปานกลางแก่ศัตรูตรงหน้านะครับ โอเค แล้วก็จะมี เพิ่มพลังโจมตีเวทให้ตัวเองอย่างมากนะครับ ในระยะเวลาสั้นๆเนาะ แล้วก็ passive ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีเวทขณะเริ่ม fight ต่อสู้เนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็น role ของattacker นะ เป็นสายเวทด้วยนะครับ ส่วนความน่าใช้ก็คือเคียวกะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าใครเล่นสายเวทจำเป็นต้องมีนะครับ เป็นตัวที่แบบจำเป็นต้องมีมากๆนะครับสำหรับการเล่นสายเวทนะ โอเคสำหรับเคียวกะจังก็เข้ามาในตู้ pick up เป็นที่เรียบร้อยเนาะ สำหรับใครที่รักน้องชอบน้องก็สามารถมาเปิดน้องกันได้นะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับ การอัปเดตต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะ กดผิด การอัปเดตต่อไปก็คือการปรับ Max Level ของผู้เล่นนะครับ จาก 85 เป็น 88 เนาะ โอเค ก็สามารถไปทำให้เลเวลตันกันได้นะ แล้วก็กิจกรรมนะครับ Little Lyrical ผจญภัยนะครับ ก็คือผมเรียกกิจกรรมนี้ง่ายๆว่าโลลิผจญภัยเนาะ มันคือการผจญภัยของแก๊งสามชาติโลลินะครับ มิโซกิ มิมิ แล้วก็เคียวกะเนาะ โอเค ก็กิจกรรมนะครับ สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะ จะได้พงได้เพชรอะไรพวกนี้เนาะก็เหมือนกิจกรรมก่อนแหละมีด่าน normal ด่าน hard มีบอสให้ตีนะครับ บอสก็จะมี normal กับ hard เนาะ
今日は
โอเค โดยที่ hard จะมีเลเวลอยู่ที่ 50 นะครับ
寂しいよ。
ก็อาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่แบบว่าเป็น ผู้เล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปจัดทีมมาเนาะว่าทีมไหนที่แบบว่า ดีแล้วก็ ทีมเดียวผ่านนะแบบคนสายเกลือแบบเราอะแบบสายเกลือแบบเราอะทีมเดียวผ่านจะมีทีมไหนบ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาจัดทีมกันเนาะ แล้วก็จะมี กิจกรรมนะครับเพิ่ม mana 2เท่านะครับสำหรับ dungeon เนาะสำหรับใครที่ mana ขาดก็สามารถไปฟาร์มกันได้นะ ก็ไปลง dungeon ก็ drop mana ปกติเนี่ยแหละ แล้วก็มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ guild house อีกไหมเราจะไปดูกันนะ
心地ええだ
ซึ่ง น่าจะยังไม่มีนะครับโอเคไม่มีเครื่องเรือน pick up สำหรับแผ่นนี้เนาะสำหรับสายแต่งบ้านก็เงาๆไว้ก่อนนะครับ โอเคสำหรับ patch อัปเดตก็น่าจะมีเท่านี้แต่ มันจะดูสั้นไปหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะ patch มันมีแค่นี้จริงๆ เพื่อให้คลิปมันยาวขึ้นนะครับ เราจะมากดกาชาของน้องเคียวกะกันนะ โดยจะเริ่ม กดตั้งแต่ตัวฟรีนะครับผมมี 14,000 เพชรเนาะโดยเราจะเริ่มกดกันที่ตัวฟรีก่อนนะครับ ก็จะกดจนกว่าจะได้น้องเคียวกะเนาะ ถ้าได้แล้วเราจะหยุดนะครับ หรือไม่ก็เพชรหมดนะดูกันว่าระหว่างน้องเคียวกะกับเพชรเนี่ยอันไหนจะมาก่อนกันนะ โอเค เราจะเริ่มกดกันที่ตั๋วฟรีก่อนนะครับผมไม่ได้เปิดดาวน์โหลดไว้นะ ผมไม่ได้เปิดดาวน์โหลดไว้ เพราะงั้นถ้ามีตัวใหม่มาผมก็จะไม่เห็นว่ามันดาวน์โหลดเนาะเพื่อเป็นการลุ้นได้อย่างเต็มที่นะครับตัวแรกที่ได้มาก็คือริมะนะครับ โอเคผมมีตั๋วฟรีอีกหนึ่งใบเพราะงั้นเราจะเปิดกันอีกหนึ่งรอบนะ
素敵な仲間が増えますよ。
เวมาซิโยนะ <coughs> โอ้ตัวฟรีได้สีทองก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับคาโอรินะฮะ โอเคตัวฟรีผมหมดแล้วนะครับเพราะงั้นเราจะไปจัดกันที่10 โรเลยนะฮะ สำหรับ10 โรครั้งที่1นะครับ ก็หวังเล็กๆว่าจะได้นะ คือเอ้ยรุ้ง จะมาในครั้งแรกไม่ได้นะน้องเคียวกะแบบนี้มันมีคนอิจฉาตาร้อนแน่ๆ <laughs> บ้าน่าโอเคมิสกินะ ฮิโยริ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นน้องเคียวกะหรือไม่นะ ปุ๊บตัวใหม่ ดูไอ้น้องเคียวกะ
魔物なんて怖くないです。
<laughs> น้อง
ですけど、あなたが怖いなら一緒に冒険してあげますよ。
<laughs> โอเคน้องเคียวกะนะครับเราได้น้องมาเป็นเรียบร้อยแล้วนะ น้อง โอเค โยรินะฮะมิโซกินะ ริมะ นะ ริมะ <laughs> แบบ triple นะ โอเคมิซึกินะแล้วก็รินนะครับ รินนี่ผมเอาเศษมันไปแลกเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค12 โลนะครับสำหรับผมก็ได้น้องเคียวกะมาเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะ ดีใจอ่ะ <laughs> คือแบบดีใจอ่ะน้องเข้าข้างผมอ่ะ
ミミね、お兄ちゃんのこと大好き。
<laughs> น้องอ่ะ
主様、
เดี๋ยวนะ
旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
เราจะมาดูกันนะครับ น้องลินสามารถแลกได้เหรียญนันเจียนเนาะ อารีนายังไม่มีเพิ่มตัวแรกเข้ามาเนาะ โอเค Princess Arena ก็ยังไม่มีนะ ก็เดี๋ยวอายาเนะน่าจะเพิ่มเข้ามาในส่วนของ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น Arena หรือไม่ก็ Princess Arena เนี่ยแหละอาจจะ patch ตัดไปนะครับก็สำหรับใครที่ยังเปิดไม่ได้อายาเนะนะก็สามารถมาแลกกันได้นะ เก็บสะสมเหรียญมาแลกกันได้นะ แต่สำหรับใครที่แบบเปิดได้อายาเนะไปแล้วก็ อยากทำอัพดาวอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาแลกกันได้นะครับ
かしら
สำหรับวันนี้นะ
きれいに咲いた。
เปลี่ยนแป๊บ <laughs> อวยนะอวย
街の外は魔物が出て危ないです。ですから私が守ってあげますよ。
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะดีต่อใจผมแล้วนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย